สวัสดีครับเย็นๆของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระร่วงหลังรางปืนองค์ประจำกายผมเนี่ยมารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ว่ากันว่าครับพระร่วงปรางนี้ครับเป็นเป็นเนื้อแบบนี้เขาเรียกว่ากุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยอันนี้ผมก็พูดตาม ตามเอ่อตามผู้รู้หรือตามอาจารย์หลายๆท่านที่เขาพูดกันนะครับแต่เนื่องจากว่าพระที่อยู่ในมือผมเนี่ยเอ่อมีเนื้อหาที่ไม่ไม่ตรงกับ เอ่อไม่ตรงกับ องค์หลายๆองค์ที่เขาเอาออกมาขายกันในเว็บไซต์นะครับที่จะเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง เออแล้วก็จะมีเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมก็เลยเอามารีวิวฝากเพื่อนๆกันว่าเอ่อตกลงครับตกลงพระร่วงเนี่ย ควรจะมีเนื้อที่มันเอ่อมันมันเป็นแบบไหนกันแน่อันนี้ผมก็ให้เพื่อนๆได้ดูอันนี้ก็อันนี้องค์นี้นะผมได้มาหนึ่งปีนะครับก็เนื้อหาสาระด้านหลังจะเป็นจะเป็นหลังกาบหมาก อันนี้จะมีคราบไข่ขาวอันนี้สวยงามครับถ้าถ้ามองตามตามความเป็นจริงอย่างที่ผมมองนะครับไข่ขาวนี่ก็จะกัด เขาเรียกกัดถึงเอ่อเนื้อองค์พระเข้าไปถึงเนื้อข้างใน สนิมก็จะเอ่อไม่ได้แดงมากเหมือนเหมือนดังเหมือนเหมือนที่หลายๆองค์ที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ เอ่อก็ผมก็ปกติปกติอันนี้ใช้แสงทั่วไปนะเพื่อนๆฝนก็ตกตก อันนี้ของผมก็อ่าอันนี้ใช้แสงทั่วไปครับใช้แสงในระดับที่ถ้าดูในหน้าจอก็ยี่สิบ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเนื้อหาก็เป็นประมาณนี้ครับ พระร่วงหลังรางปืนเนี่ยเพื่อนๆครับเอ่อมันจะเป็นพระที่มี เอ่อค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ เวลาที่เราคล้องหรือขึ้นคอหรือแขวนเนี่ยครับเพื่อนๆมันจะดู ดูจริงจังอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเวลาเวลาที่ผมแขวนองค์นี้แล้วรู้สึกว่ามั่นใจครับอันนี้เป็นกรอบไม้ค้อนทั่วไป ถ้าถ้าเป็นกรอบทองจริงๆเคยไปตีราคาแล้วครับราว แปดหมื่น บาท อันนี้ก็ เอาไว้เดี๋ยวมีวาสนาไปถึงตรงนั้นก่อนก็อาจจะมีวาสนาได้ทำกรอบทองจริงๆขึ้นมา อันนี้ผมดูผมดูอย่างนี้ครับ ดูจากหน้าพระพักเนี่ยครับบางอาจารย์บางท่านก็ชี้ไปทาง กุลพบุรีแต่ผมดูแล้วครับกุลพบุรีเนี่ยว่ากันว่าจะมีแต่หลังลายผ้าเท่านั้นแต่ของผมนี่เป็นหลัง ร่องใหญ่ ลายกาบหมากร่องรางปืนร่องใหญ่เสน่ห์จะอยู่ตรงนี้ครับตรงที่เป็นแนวแนวเฉียงตัวนี้ครับอันนี้ องค์แท้ๆเนี่ยจะมีทุกองค์องค์แท้ๆเนี่ยจะมีทุกองค์ครับบางบางแท้ก็จะเฉียงขึ้นไปมากหน่อยเป็นผิวๆหน่อยของผมจะก็จะประมาณนี้ครับอันนี้ไม่ได้แต่งเติมอะไร ก็จะประมาณนี้ ทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาทีครับเพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยยาวจนเกินไป อันนี้ก็ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอสวัสดีเพื่อนสำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ฝากฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยบางทีเราอาจจะมีพระเนื้อหาที่ตรงกันแล้วก็เอามาแชร์เอามาแสดงความรู้ซึ่งกันและกันปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ